กางเกงช้างแหมตอนนี้ฮิตกันมากเลยนะฮะหรือว่ากางเกงลายของแต่ละจังหวัดแต่ละสถานที่เนี่ยนะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งแต่แน่นอนครับคุณผู้ชมฮะมันก็กลายเป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้มีการลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับล่าสุดฮะตำรวจเศรษฐกิจต้องมีการไปบุกค้นโกดังที่ย่านบางขุนเทียนครับไปเจอกางเกงช้างลักลอบนำเข้า 30,000 ตัวมูลค่ากว่า 6 ล้านบาทนะครับก็ระบุว่ามีการเตรียมกระจายขายกับลูกค้านะครับผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็เดี๋ยวต้องมีการขยายผลถึงนายทุนด้วยครับ ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอศ.ครับเข้าตรวจสอบโกดังเก็บสินค้าริมถนนเลียบด่วนกาญจนาภิเษกฝั่งใต้แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพครับหลังจากได้รับเบาะแสแจ้งว่าที่นี่เป็นสถานที่ซุกซ่อนกางเกงลายช้างที่ผลิตจากต่างประเทศนะครับนำเข้ามาไม่ผ่านขั้นตอนการเสียภาษีจึงต้องมีการรวบรวมหลักฐานขอหมายค้นนะครับตรวจสอบพบกางเกงลายช้างกว่า 30,000 ตัวคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 6 ล้านบาทครับซึ่งลักลอบนำเข้ามาเพื่อที่จะรอกระจายจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับตำรวจก็ได้มีการยึดเป็นของกลางทั้งหมดหลังจากนี้ก็เตรียมที่จะประสานนายทุนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำนะครับหากยังไม่สามารถนำเอกสารหลักฐานการเสียภาษีอากรอย่างถูกต้องมาแสดงได้ก็จะแจ้งความนะครับดำเนินคดีตามความผิดครับพรบศุลกากรนะครับตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปก็คือตอนนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างพวกกางเกงลายช้างกางเกงลายต่างๆเนี่ยมันเป็นช่องทางของคนที่เขาลักลอบนำเข้ามาด้วยจากต่างประเทศนะดังนั้นแทนที่สิ่งเหล่านี้จะเป็นเงินเป็นทองให้กับทางด้านของผู้ประกอบการโดยเฉพาะในแต่ละจังหวัดหรือแต่ละสถานที่สุดท้ายมันตกไปเป็นของต่างประเทศอันนี้ตำรวจเองเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการปราบปรามแล้วก็จับกุมด้วยครับ